ต้องไปแหกปากแหกกระเชิงบอกใคร ไม่ต้องมาคุ้มครองพยงพยานมันไม่มีแล้วครับไม่มีใครอิทธิพลแล้วครับ ตระกูลหลีนวรัตน์เขาไม่ใช่เป็นคนอิทธิพลเขาไม่ใช่คนไปฆ่าใครตายแล้วก็ไม่ใช่เป็นพวกนักเลงหัวไม้
Groups that groups that we're dealing with now.
เขาไม่ใช่ ครับ ไปถามคนธัญบุรีเขารู้ครับ ที่เขาชื่อดังมาได้เพราะเขาอะไรช่วยเหลือประชาชนนะครับ แต่วันนี้ก็บอกแล้วกันครับเจ้าพีทลูกเขาก็แค่นั้นเองขับรถไปแล้วก็หัวร้อนก็โถก็เป็นเรื่องหัวร้อนของเด็กก็ว่าไปตามรูปแบบคดีไป แต่ไม่ใช่ใครไปเต้ากันซะจนโอ้ยเกิดเหตุโอ้โหจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามโอ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารอย่างงู้นวันแรกออกมามีอะไรครับผู้หลักผู้ใหญ่มีคนนี้ผู้ใหญ่คนนั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็ตกลงไม่มีฮะ ไอ้เต้พระรามเจ็ดออกมาพูดจะมีการลงขันหนึ่งล้านบาทจะเด็ดหัวคนนั้นจะเด็ดหัวคนนี้ไอ้เยนี่ก็มั่ว ตกลงมาทะเลาะกันเองไปก็ไม่มีใครอยู่แล้วมันน่าเชื่อถือที่ไหนเล่า จะเอามาเป็นกระแสจะเอามาเป็นอะไรมันไม่ได้หรอกครับ คนเขารู้ฮะ ข่าวออกไปถึงไม่เกี่ยวคุณธรรมนัสเขาไม่เกี่ยวข้องเลยคุณธรรมนัสจะยังไม่เกี่ยวข้องอะไรมีพูดเปิดปากอยู่คนสองคนเท่านั้นเอง ส่วนฝ่ายที่บอกว่าอ่าที่เป็นคู่กรณีที่บอกว่าแปเป็นคนผิดเขาก็ไม่ได้เปิดปากอะไร นั่นก็ออกทุกวันนะอีกฝ่ายออกทุกวันออกทุกวันทำตัวเหมือนดูเป็นอ่าเป็นญาติผู้ใหญ่เลยอะเป็นโคตรเป็นเง่ากันเลยล่ะ ก็ว่ากันไปฮะให้สังคมเขาดูผมพูดตามเนื้อเนื้อผ้า ตามความจริงความเป็นจริง การเยียวยาเขาเยียวยาอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรครับแต่ในเมื่อได้เขาเข้าไปไม่ได้เข้าไปคุยไม่ได้เข้าไปได้เลยการกันอยู่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรฮะใครจะเป็นทศกัณฐ์ก็เดี๋ยวไปศาลขึ้นศาลอย่างเดียวครับกับตำรวจทำสำนวน ถ้าตำรวจสอบไม่ได้ก็ไม่รู้ฮะมันก็ไม่สมบูรณ์ แล้วเรื่องของกลางรถของกลางคุณจะไปขยับขยับทำอย่างงู้นมันไม่ได้หรอกครับ แต่คนที่เขารับผิดชอบเขาก็บอกแล้วจะซื้อให้ใหม่แต่ต้องไม่มีคนนี้ไม่มีคนนี้ ถ้ามารับกันไม่ได้ก็ต้องไปจบกันที่ศาลก็เท่านั้นเอง มันจะต้องไปอะไรฮะมันไม่ได้เรื่องใหญ่ แล้ววันนี้หมอก็ยังไม่แถลงให้รู้ว่าตกลงอ่ะซี่โครงหักสองซี่หรือหกซี่กันแน่หรือยังไงก็ไม่มีใครรู้ได้เพราะว่าคู่กรณีที่เขาไปเขาก็ไม่มีการเข้าเยี่ยมเยี่ยมไม่ได้เพราะโดนกันออกมาหมด ถูกไหมฮะ ไม่ก็พบอย่างงู้นอย่างนี้แล้วอย่างนี้ทำยังไงฮะก็ไปพบกันอย่างเดียวก็ที่ศาลเนี่ย ก็ต้องสอบสวนกันมาเริ่มแรกเกิดจากอะไรจุดไหนจุดไหนจุดไหนก็มาเปิดวิดีโอกันดูเปิดกันไปเปิดกันมาช็อตแรกใครผิดก็เห็นกันทั้งเมือง ส่วนช็อตสองไม่ต้องพูดถึงไอ้พีทผิดแน่นอน ไปข่มขู่เขาไปทำงี้เขาขับรถปาดเขาเอาขับรถชนเขานี่ผิด เห็นไหม ผมถึงบอกไง ผมไม่ได้เข้าข้าง พูดตามเลยเนื้อผ้า แต่คนผิดมาขมาแล้วอะไรขมาแล้วเห็นภาพแล้วออกสื่อแล้วนั่งขมาแล้วกลับโดนโยกออกหนีไม่ยอมรับไอ้คนที่ไม่ยอมรับดันไปบอกอีกว่าเรื่องนายไม่จริงใจไปรู้เขาอีกเขาไปตัดสินเขาอีก แล้วอย่างนี้มันถูกเรื่องนะครับ ทำไมไม่ปล่อยเป็นไปตามคันลองเป็นไปตามธรรมชาตินะครับมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว สื่อทุกสื่อก็แหมก็นั่งเชียร์กันอยู่แล้ว เขาก็เห็นกันอยู่มีใครก็จะทำลายแล้วมันไม่มีหรอกครับ คุณเดินทางไปคุ้มครองพยานคุ้มครองมันเกิดอะไรขึ้นตำรวจเขาก็อยู่เขาบอกไม่มีอะไรผมก็สอบถามเจ้าที่ตำรวจมีอะไรไหมเรื่องมันไม่มีอะไรหรอกพี่ เพียงแต่จุดจุดจุด สัตว์เอ้ย เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ มันไม่ได้เป็นสิ่งอะไรที่มันไม่เป็นคดีอะไรที่ใหม่เลยมันเป็นคดีที่เหมือนเหมือนกันหลายคดีที่เกิดขึ้น เรื่องไอ้บอสอยู่วิทยาไม่หนักกว่าเหรอครับ ทำไมเรานั้นแหมถ้าเกิดตอนนั้นเรานี่ตามเรื่องกันหน่อยสิบอสอยู่วิทยา เห็นไหมมีศาลขึ้นศาลไปก็ยกฟ้อง อดีตผบตรยศฟ้องสมยศ แต่อีกสองคนอดีตอัยการกล่าวติดคุกทั้งคู่ เห็นไหมฮะ นั่นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจตายนะขับรถชนเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่วันนี้ไอ้บอสลอยนวลนะเพราะคดีหมดอายุความแต่ไอ้คนที่ทำเรื่องลดความเร็วให้บอสนี่ตอนนี้ทำไงฮะติดคุก นี่ครับศาลนะก็เห็นไหมฮะ บอสอยู่วิทยาจะหนีไปก็หนีไปนะครับไปสุดกูหมดเลยมันจะกลับมาก็โดนประนามก็เท่านั้นเองหนีกันให้สุดกู หลายๆคดีครับมันมีหมดนะครับทนายทนายหลายคนเขาก็ออกมาพูดกันเยอะแยะไปหมด ศาลยังไม่ได้มีอะไรคุณไปนั่งตัดสินเองไปกับเข้าใจเองเออเองแล้วไปไปทำบ้านเองทำเองทำบ้านเองทำเองทำเองหมดเอ้าก็ไม่ต้องทำอะไรดิครับ เดี๋ยวคนนู้นมาบริจาคคนนู้นมาบริจาคตกลงไม่เป็นไร เดี๋ยวสร้างใหม่เลยฮะบ้านเบิ้ลสร้างให้ใหม่ตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ย ตกลงมันเรื่องอุบัติเหตุกันและชนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งเจตนาโมโหหัวร้อนเข้ามา กูลูกใครกูลูกใครก็เท่านั้นเองเหรอ เห็นไหมครับ เหตุการณ์ผ่านมาแปดวันเก้าวันก็เพราะอย่างนี้ไงมันก็ถึงอะไรคาซังกันอยู่งี้ จะเข้าขบวนชั้นศาลเข้ามานะต้องเล่นข่าวก่อนเล่นข่าวกันขยี้กันให้เละให้เทะก่อน นะฮะ ขยี้กันไปขยี้มาสุดท้ายฮะ สิ่งที่ต้องพิสูจน์ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับมันก็ต้องไปจบที่ชั้นศาล วางเงินช่วยเหลือก็คงวางอย่างนี้ไม่ได้ก็ไปวางกันชั้นศาลนะนะครับ เพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอะไรไม่ดี มีเจตนาที่จะทำว่าจะช่วยเหลือจะเชื่ออะไรคนทำผิดสามารถสำนึกผิดได้ คนสำนึกผิดแล้วจะเตรียมมาขมาแต่อีกคนฝั่งหนึ่งดันโยกออกไปยกตัวหนี และแถมไปด่าเขาอีก สวัสดีครับ ร้อยตำรวจเอกสนิทมูลขำครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมนุษย์เงินมนุษย์ทองสวัสดีครับทุกคนครับ ผมมาพูดวันนี้เนี่ยผมพูดทุกวันนะ แต่ผมบอกว่าการเรียบเรียงจะพูดผมก็ไม่ได้ครับไม่อยากจะไปกระทบถึงใครเพราะไม่ได้ครับใหญ่ๆโตๆทั้งนั้น นะใหญ่ๆโตๆผมกลัวอิทธิพลนะผมกลัวฮะ ผมกลัวจนขนลุกหมดแล้ว กลัวเหลือเกิน นะครับกลัวมากๆเลยผมก็ไม่รู้ว่าใครจะมีอิทธิพลกว่าใคร เพราะไปแตะไม่ได้เลยนะ ขนาดดูนี่นะฮะไอ้คนที่คนไอ้คนคนคนหนึ่งที่อยู่แถวสายไหมอะป่องสปเนี่ยโอ้โหแตะไปโดนสาวหมดเลยเห็นไหมฮะแตะเขาไม่ได้ฮะอย่าไปแตะเขา นะครับต้องอยู่ให้ห่างฮะ เพราะชั่วโมงนี้มาแรง นะครับแรงยิ่งกว่า ม้าศึกอีก นะครับมาแรงมาก ก็จะดูครับว่าวันนี้ตกลงนะเจ้าหน้าที่ทำอะไร ก็ฝากไปดูด้วยนะทั้งผู้การทั้งผู้กำกับ ผู้กำกับ สถานีตำรวจ ลำลูกกาว่าวันนี้คดีถึงไหนอะไรยังไงจะไปถึงยังไงเพราะตำรวจยังไม่รู้จะทำยังไงเพราะการที่จะพบกันสองฝ่ายมันจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทนายก็เท่านั้น คนนอกก็จะเข้าไปยุ่งไม่ได้ฮะ การสอบก็มีกันเท่านั้นแหละครับ แล้วก็จะไปถึงศาลการช่วยเหลือก็ต้องผ่านศาลเท่านั้นใช้อำนาจศาลเอาคำสั่งศาลถ้ามีคำสั่งศาลคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้น อะไรนะคุณนรุพันธ์ก็บอกว่าลุงกับป้าไม่รับเงินเยียวยาของพ่อน้องพีทอย่างนี้ก็ไปจบที่ศาลแล้วกันเรื่องมากนักอ้าวก็ก็คงเป็นอย่างนั้นนะ มันก็ต้องไปจบที่ศาลแหละครับ เพราะทำไงได้ฮะในเมื่อเจตนาอย่างนี้แล้วมันจะมีคนคนกลางที่เขามองเพราะไม่เห็นไม่เห็นค่าของเจตนาของคนที่เขาสำนึกผิดก็เอาเราดูเอาละกันนะคนไทยเขาเป็นยังไงอดีตเขาเป็นยังไงใครสำนึกผิดเขายังไงขนาดคนทำผิดศาลเนี่ยจะตัดสินประหารยังมีการลดโทษ ศาลตัดสินตรงนี้ตรงนี้ประหารเนี่ยเมื่อรู้สำนึกแล้วหลาบจำแล้วแต่ไม่ทำแล้วจากจะอ่าประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตโทษจำคุกตลอดชีวิตเหลือโทษยี่สิบปี นั่นคือการฆ่าคนตาย แต่เรื่องอย่างนี้ยังไม่มีใครตายหรืออะไรก็ไม่รู้ผมผมไม่ได้อ่านมากล่าวกล่าวอ้างนะ ก็บังเอิญมันเป็นอย่างนี้เคสอย่างนี้มันมีเยอะแยะ พวกอินฟูทนายความทั้งหลายเขาก็ออกมาพูดกันก็มีกันเยอะแยะเขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลย คำสั่งศาลฎีกาก็เคยมีแบบนี้ อ้าวดูกรณีบอสอยู่วิทยาหนีไปงี้สุดกูเลยเห็นไหม สุดท้ายเป็นไงครับหมดยุความโดยใครทำไปดึงไปดึงมาผมก็ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนออกมาออกมาช่วยดาบตำรวจที่เสียชีวิตเลย คนที่เคยเป็นอยู่ตรงนั้นก็ปากบอกไม่เอานะสุดท้ายก็ไม่เอาไม่ยุ่งกันปล่อย เห็นไหมฮะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนานาจิตตัง จะไปคิดอะไรมาก ผมก็ว่าจะไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วแต่บางทีเห็นข่าวแล้วผมก็นึกเฮ้ยมันอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะเอ็นนะมันเอ็นซะจนกระเทเล่และเอียงกระเทเล่ไปหมดแล้ว มันไม่ใช่แล้วครับมันไม่ใช่สู่กระบวนการยุติธรรมแล้วมันจะเป็นสู่กระบวนการศาลเตี้ยหรือเปล่า เออเองกูเองกูเองประเทศนี้กูเองกูต้องใหญ่ถ้าไม่ใช่กูใครจะใหญ่กว่ากูไม่ได้ต้องทำตามกูหมดเฮ้ยมันคนละเรื่องนะครับ นะครับไม่ใช่แล้วนะครับถ้าอย่างนี้มันคงไม่ใช่นะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นผมก็ว่ามันบรรลัยแล้วนะครับ
The dangerous groups that groups that we're dealing with now.
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะครับ ใครอยากทำอะไรก็ระวังระวังไว้นะฮะ ปทุมธานีเขายังเป็นการเลือกตั้งนะฮะ การจะใช้เงินก็ต้องระวังระวังไว้นะฮะ นะครับอย่าไปแอบอ้างแล้วก็สวมรอยนะฮะแล้วก็ปับปับปับนะเดี๋ยวก็เข้าข่ายนะฮะต้องไปดูกฎหมายเลือกตั้งกันให้ดีๆนะฮะ อ๋อคุณชานรงค์ก็บอกว่าถ้าคู่กรณีคุยกันเองคงจบไปแล้วครับก็ใช่ไงครับ ถ้าคู่กรณีเขาคุยกันเองมันคงจบไปแล้วล่ะครับแต่คนก็ข้างเคียงเข้าข้างเนี่ยชอบไปใส่ร้ายปั่นหูไงฮะ ปั่นหูไอ้กลัวทางงู้นอย่างนี้มีคุ้มครองไปยงไปยังเฮ้ยเขายังไม่มีใครขู่ใครแล้วถ้าขู่อีกมันก็ยิ่งหนักอีกครับตำรวจเขามี แต่นี่ไปทำเองกินปูนร้อนท้องเองไปเชื่อคนนี้ไปทำเองไปนู่นเดินสายเดินสายว่ากันไปฮะ ใครจะบริจาคยังไงผมไม่รู้ แต่ผมบอกว่ามันผิดวิสัยของกระบวนการยุติธรรมมันผิดวิสัยก่อนในเมื่อเป็นคดีความตำรวจเข้ามาแล้วเริ่มแรกตำรวจก็ใส่ข้อหาไปสี่ข้อหาหนัก ก็ว่ากันไปฮะมันมีข้อหาประมาทร่วมอีกหนึ่งข้อหาก็ต้องไปสอบกันนะครับว่าลุงไปปาดเขาเพื่ออะไรทำอะไร นะบางหน่วยงานบางคนเขาก็ออกมาครับอินฟูบางคนเขาออกมาทนไม่ไหวก็บอกอีกหน่อยขับรถไม่ต้องมีแม่งและกระจกข้างหูจงหูช้างเอาตามใจตัวเองอะก็ไม่รู้ว่าทำไงอะ ผมไม่ได้มองไม่มองผมก็มาตามของผมอะกูจะขับอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปอีกคนลงมาหัวร้อนก็รถกูพังอะรถกูเป็นขูดเลยอะป้ายแดงอะราคาเท่าไหร่ แล้วกูเรียกมึงไม่ลงมาไอ้เหี้ยมึงทำไมอ่ะมันก็เป็นอารมณ์ นี่ไงครับการหัวร้อน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมพูดเนี่ยตรงไหนแล้วมันไม่จริงอ่ะ ไอ้คนที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเลยกลับมางับฟับฟับมาเลย เห็นไหม คนที่เป็นลูกคู่ด้วยก็ได้ทีเลยครับใครไม่บอกไปเกมการเมืองเขาก็มองกันอยู่แล้วการเมืองปทุมธานีมาชิงจังหวะ กระทืบใครซ้ำได้ก็จะกระทืบเลยแต่ขอโทษมันยากฮะ ประชาชนเขารู้ทัน เขารู้ทันอยู่แล้วว่าเขาจะเลือกใคร เขตใครเขตมันนะจะมาข้ามห้วยจะทำเป็นบางคนจะทำเป็นกินรวบไม่ได้นะครับยาก ผมอยู่ปทุมธานีมาผมรู้ฮะ ปทุมธานีกินรวบเหมือนสมัยก่อนยากครับ สุดท้ายมันต้องมีวาระที่ต้องจากไป ต้องตกกระป๋องไป ไม่มีใครอยู่อยู่ยงคงกระพันแล้วครับ ผมจะบอกให้ และไม่ต้องไปตีกินนะฮะปากหวานพูดปากหวานอย่างนี้ไม่มีแล้วครับประชาชนเขารู้ ถึงไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวแล้วครับวันพระมีเกิดทุกสัปดาห์ฮะ นะครับ ใครทำบุญมากก็ได้มากใครทำบุญน้อยก็ได้น้อยใครหมดบุญก็ไปเร็วก็เท่านั้นเอง นะหลายคนหลายท่านก็ดังมาบอกโอ้ยถามผมผมบอกผมไม่ผมไม่ได้ตกอกตกใจเลยคดีนี้ คดีที่ไอ้เจ้าพีทและลูกนายกเบี้ยวเนี่ยไปหัวร้อนเนี่ยเขาเนี่ยแล้วขับรถปาดเขาเนี่ย นะครับ สลัดเขาเลยเขาไม่ยอมหยุดก็โมโห
That groups that we're dealing with now.
ขับรถชน ใส่เขาเนี่ย เขาเรียกว่าบันดาลโทสะก็ว่ากันไป แต่บางคนแหมเป็นทั้งอดีตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มานั่งออกทีวีกันโอ้โห ไปอย่างงู้นไปกันใหญ่ตีความกันไปเลอะเทอะเพราะอะไรเขาเห็นต่างทางการเมืองไงครับ เพราะว่าความกว้างขวางของนายกเบี้ยวคนรู้จักคนเยอะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ นะครับไอ้คนนู้นก็เลยแหมอยากจะเอาประเด็นทางการเมืองมามันก็เท่านั้นเอง เกิดมาเป็นคนที่รู้จักผู้ใหญ่ก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มาเจอกับคนเป็นนายกเบี้ยวด้วย นะฮะซึ่งเป็นคนดังอยู่แล้ว แต่เขาดังในเรื่องดีนะฮะเขาไม่มีดังในเรื่องเสียหายครับ เรื่องเลวเรื่องเลวระยำเขาไม่มีครับ ผมพูดให้เลย